เล้าเป็ดไก่หลุม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ไข่ได้ปุ๋ย อาหารโปรตีนที่ถูกและก็ดีก็คือไข่ เราจึงเลือกที่จะเลี้ยงเป็ดไก่แบบปล่อยกึ่งอิสระหรือฟรีเล้งเพื่อให้ได้ไข่ไว้รับประทาน ดังนั้นเราจึงสร้างเล้าเป็ดเล้าไก่ที่มั่นคงแข็งแรงสำหรับเป็นที่อาศัยหลับนอน กันแดดกันฝนให้เป็ดและไก่ แนวทางในการสร้างเล้าในสวน เริ่มจากพื้นที่คอกสามารถที่จะเลี้ยงได้ประมาณ ห้าสิบ ตัว อยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมและมีพื้นที่โดยรอบสำหรับปล่อย รวมทั้งติดกับบ่อน้ำเพื่อให้เป็ดมีพื้นที่เล่นน้ำ ใช้วัสดุที่มีอยู่ในสวนเป็นส่วนใหญ่ สามารถจัดการมูลเป็ดมูลไก่ได้ง่าย ไม่มีกลิ่นเหม็น และเนื่องจากมีพื้นที่จำกัดเราจึงสร้างเล้าเป็ดเล้าไก่ไว้รวมกันในรูปแบบเล้าเป็ดไก่หลุม เมื่อต้องการออกแบบเล้าเป็ดเล้าไก่ให้อยู่ร่วมกัน เราจึงต้องพิจารณาถึงลักษณะนิสัยของทั้งเป็ดและไก่ เป็ดชอบพื้นที่รำไร มีพื้นที่แสงส่องถึงไว้พึ่งแดดและสะบัดขน มีแหล่งน้ำให้ลงเล่นผ่อนคลาย ชอบนอนกับพื้นในที่อบอุ่น ปลอดภัย และวางไข่บนพื้น ส่วนไก่ก็ชอบพื้นที่ร่มรำไรเช่นกัน มีพื้นที่สำหรับคุ้ยเขี่ยหากิน ถ้าเป็นไก่พื้นเมืองก็จะสามารถบินสูงได้ นอนบนพื้นยกสูง และวางไข่ในรังที่สูงจากพื้น เราสร้างพื้นที่ที่เป็นเล้าเป็ดเล้าไก่ให้อยู่ในคอกเดียวกัน โดยที่แยกออกเป็นคนละฝั่ง และก็มีผนังกั้นระหว่างเป็ดและไก่ ฝั่งที่เป็นฝั่งเป็ดเราก็จะเป็นพื้นที่ราบเพื่อให้เป็ดนั้นนอน ส่วนทางด้านไก่เราก็จะยกคอนให้สูง เพื่อที่จะเป็นพื้นที่สำหรับไก่เป็นที่นอนและก็วางไข่ โดยรอบเราก็บุด้วยตัวที่เป็นตาข่ายเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายมาทำลายเป็ดและไก่ในคอกของเรา ไปดูวิธีการทำกันครับ ในการเตรียมพื้นคอกสำหรับเป็ดและไก่หลุม เราใช้อินทรีย์วัตถุเนื้อละเอียด เช่นขุยมะพร้าว แกลบหรือขี้เลื่อย ใส่ในหลุมหนาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักชีวภาพ โรยเกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ทำเช่นเดียวกันนี้ สาม ชั้น จนถึงระดับพื้นดินปกติ เมื่อเราเตรียมคอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการปล่อยเป็ดและไก่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัว เลี้ยงในเล้า เลี้ยงเป็ดและก็ไก่จนได้อายุที่จะไข่ เราก็จะมีไข่เป็ดไข่ไก่ไว้รับประทาน เมื่อเราเลี้ยงเป็ดและไก่ไปเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด เดือน เราก็ทำการเปลี่ยนพื้นวัสดุที่รองบริเวณเล้าไก่และเล้าเป็ด ทำให้เราได้ปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับสวนในแปลงเกษตรเราต่อไป เล้าเป็ดเล้าไก่หลุมเราสร้างจากวัสดุที่นำมาจากสวนของเราเป็นหลัก ออกแบบให้เลี้ยงแบบกึ่งปล่อย เป็ดและไก่จึงรู้สึกปลอดภัย อารมณ์ดีมีความสุข ให้ไข่ที่มีคุณภาพและปลอดภัย รวมทั้งได้ปุ๋ยหมักชีวภาพไว้ใช้งานในสวน ทำกิจกรรมในสวนให้หมุนเวียนและเกื้อกูลกัน เริ่มต้นจากการพึ่งตนเองและนำไปสู่การพึ่งกันเอง